คลิป 6 ปีกลับมาดัง น็อต วรฤทธิ์ แซว ต้องเต สมัยยังไม่เป็นผู้กำกับสัปเหร่อ คลิป 6 ปีกลับมาดังแบบงงๆ เมื่อน็อต วรฤทธิ์ แซวต้องเต ตั้งแต่สมัยยังไม่เป็นผู้กำกับสัปเหร่อ กลายเป็นกระแสอีกครั้งหนึ่ง กลายเป็นประเด็นขึ้นมาทันทีเมื่อคลิปน็อต วรฤทธิ์ ที่เคยพูดกับต้องเต ทิติ ผู้กำกับสัปเหร่อเมื่อ 6 ปีก่อน โดยตอนนั้นต้องเต มาออกรายการแฉในลุคเสื้อยืดกางเกงยีนแต่งขาด คีบรองเท้าแตะเดินเข้าสตูดิโอ โดยน็อต วรฤทธิ์นั้นพูดว่า คุณแต่งตัวอะไรของคุณ คุณไม่ให้เกียรติรายการพวกเรา ทำไมแต่งตัวให้มันขาดขนาดนี้ หลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากในแต่ละแพลตฟอร์มของโลกออนไลน์ เนื่องจากผ่านมา 6 ปีจนปัจจุบันในปี 2566 ต้องเต ทิติ ได้กลายเป็นผู้กำกับ 300 ล้านจากผลงานการกำกับภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อที่กำลังฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมือง